มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนะครับที่อยู่ในชุมชนและก็ มีเป้าหมายนะครับที่จะนำงานวิจัยและนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยนะครับไปช่วยพัฒนาและก็ยกระดับของชุมชน ซึ่งส่วนนี้จะมีส่วนสำคัญเลยนะที่จะยกระดับเศรษฐกิจของประเทศ เรามีโครงการดีๆที่จะช่วยพัฒนาชุมชน ยกตัวอย่างเช่นโครงการ Area Base นะครับก็เป็นโครงการวิจัยที่เราเอาโจทย์มาจากชุมชนนะครับมาพัฒนาด้วยกันนะครับหรือโครงการที่เราเรียกว่าโครงการดูดซับเศรษฐกิจ ของประเทศนะครับโครงการนี้นะครับจะเป็นโครงการที่เราจะช่วยชุมชนพัฒนา ผลงานพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับโดยใช้นวัตกรรมของเราไปช่วยโดยเฉพาะเรื่องของอาการตลาดเพราะเราทราบดีอยู่ว่าในชุมชนเนี่ยมีผลิตภัณฑ์แต่ทำอย่างไรถึงจะทำให้ผลิตภัณฑ์นี้มีคุณค่าแล้วก็สามารถที่จะขายได้นะครับทำการตลาดได้
การขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากเป็นกลไกที่สำคัญมากที่มหาวิทยาลัยสามารถใช้ความรู้และนวัตกรรมเข้าไปพัฒนาได้ มทรธัญบุรีขอนำเสนอแพลตฟอร์มกลไกดูดซับเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นเครื่องมือระบบกลไกที่พัฒนาขึ้น เพื่อเชื่อมโยงความต้องการของตลาดกับภาคผลผลิตทางการเกษตรรวมถึงผลิตภัณฑ์ชุมชน ผ่านกลไกการจัดการของศูนย์บริการนวัตกรรมและจำหน่ายผลิตภัณฑ์มทรธัญบุรี
มหาวิทยาลัยได้จัดตั้งศูนย์ขึ้นมาเพื่อเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายให้กับ ชุมชนและก็ผู้ประกอบการ โดยมี สองช่องทางก็คือทางออฟไลน์และก็ออนไลน์ ทางออฟไลน์เนี่ยเป็น ร้านที่จัดตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยให้ชุมชนหรือว่าผู้ประกอบการนำสินค้ามา จัดวางที่มหาวิทยาลัยจัดจำหน่ายนะครับ ในส่วนของออนไลน์ก็เป็นการพัฒนาแอปพลิเคชัน ระหว่างนักวิจัยกับผู้ประกอบการนะครับ โดยเป็นการเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายทำให้สินค้าเนี่ยถูกกระจายได้เพิ่มมากขึ้น
จากการศึกษาวิจัยตลอดทั้งกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ พบว่าผลิตภัณฑ์จากไผ่มีศักยภาพสามารถนำมาส่งเสริมต่อยอดเพื่อพัฒนาด้านการตลาดและการจัดจำหน่ายได้หลายผลิตภัณฑ์ อาทิเช่น หน่อไผ่ ถ่านไม้ไผ่ ไผ่แปรรูป เฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพจากไผ่ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากไผ่ ซึ่งหากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สามารถสร้างกลไกตลาดและการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากไผ่ได้สำเร็จ ก่อให้เกิดกลไกรายได้อย่างเป็นธรรมแก่ชุมชน ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ย่อมสามารถก่อให้เกิดความเข้มแข็งแก่ชุมชนได้อย่างยั่งยืน
โจทย์งานวิจัยดูดซับพื้นที่ถือเป็นโจทย์งานวิจัยที่ท้าทายมาก เนื่องจากทีมนักวิจัยต้องพยายามหาวิธีในการสร้างรายได้ และกระจายรายได้คืนกลับสู่ชุมชนต้นน้ำให้ได้มากที่สุด โดยมี keyword ที่สำคัญคือความยั่งยืน และที่นี่นะคะ กระท่อมของเฒ่าเผาถ่าน แหล่งความรู้ของการเผาถ่านด้วยอุณหภูมิสูงกว่า หนึ่งพัน องศาเซลเซียส เพียงแห่งเดียวในประเทศไทย คุณลุงลงมือเผาถ่านด้วยตัวเองทุกครั้งนะคะ และควบคุมการผลิตด้วยตัวเอง หลังจากนั้นจะนำถ่านไม้ไผ่หรือ bamboo charcoal ที่คุณภาพสูงระดับ food grade มาเป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ แชมพู ครีมนวดผม ผงล้างผัก หรือสเปรย์น้ำแร่ ผลิตภัณฑ์ของคุณลุงคุณภาพดีมากๆนะคะ และราคาไม่แพงเลยค่ะ
หลังจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผมก็ได้นำเอาถ่านที่เผาได้นี้มาแปรรูป แล้วก็มีแบรนด์เป็นของตัวเองก็คือถ่านไม้ไผ่บันตันทำตลาด ขายเองคิดเองทำเองขายเองไปตามที่ที่ตัวเองพอที่จะคิดได้จะทำได้ครับผมก็ประคองก็ทำมาขายต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยครับผม
ค่ะ แล้วถ้าเราหาทางช่วยคุณลุงได้นะคะ ก็น่าจะเป็นการดีนะคะ ปัญหาของคุณลุงก็คือในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายและการตลาดนะคะ ถ้าเราช่วยคุณลุงได้เนี่ยก็จะเกิดประโยชน์กับชาวบ้านในชุมชนด้วยค่ะ เพราะว่าคุณลุงรับซื้อลำไผ่จากชาวบ้านในราคาที่สูงกว่าปกติด้วยนะคะ และที่นี่นะคะอำเภอประจันตคาม ที่ตั้งของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ไผ่เขียว ดำเนินงานโดยคุณสุรสิทธิ์พลชูหรือพี่แหลมนะคะ บัณฑิตวิศวโยธา ผู้หันหลังมาทำเกษตร
ครับในนามแปลงใหญ่เราเป็นแปลงใหญ่จันทคามนะครับเรารวบรวมสมาชิกแปลงใหญ่จากเกษตรกรที่ปลูกไม้ไผ่นะครับในละแวกตำบลใกล้เคียงแล้วก็ตำบลของเรานะครับ คือตำบลโพงามคือเราก็เปลี่ยนมาปลูกไผ่เขียวอีสานคือจะได้ผลผลิตต่อไร่เนี่ยดีกว่าไผ่ตรงชนิดอื่นเราก็เลยแปรรูปเป็นไผ่ต้มเพื่อขายส่งปัจจุบันก็จะ การขายก็มีราคาตกต่ำแล้วก็ช่องทางการขายเราก็ มีที่ตลาดไทยครับ เราดำเนินการขายมาแล้วสองปีครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าเราสามารถช่วยในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายให้กับกลุ่มนี้ได้เนี่ยชาวบ้านจะได้ประโยชน์ทันทีเลยนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยหน่อไม้ต้มของที่นี่เนี่ยมีรสชาติอร่อยไม่เหมือนใครนะคะที่สำคัญคือหน่อไม้ของที่นี่เนี่ยอ่อนตลอดทั้งต้นนะคะสามารถรับประทานได้หมดเลยไม่มีเหลือทิ้งนะคะและรสชาติของที่นี่เนี่ยยังหวานอร่อยและที่สำคัญมีกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนข้าวโพดต้มด้วยเลยค่ะ ที่นี่อำเภอนาดีเป็นที่ตั้งของกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ไผ่ตำบลทุ่งโพบริหารงานโดยผู้ใหญ่พรทิพย์ลำบองกลุ่มนี้เป็นการรวมกันของเกษตรกรที่ปลูกไผ่เพื่อตัดหน่อขายและเนื่องจากหน่อไม้เป็นพืชที่มีราคาเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลช่วงที่ราคาตกจะเหลือเพียงกิโลกรัมละเก้าบาทเท่านั้นเองค่ะ หน่อไม้ดองน้ำมะพร้าวนะคะเป็นการแปรรูปหน่อไม้ในช่วงที่ราคาตกแปรรูปเป็นหน่อไม้ดองด้วยน้ำมะพร้าวซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่นักวิจัยของคณะวิทยาศาสตร์ได้มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับชาวบ้านกลุ่มนี้นะคะหน่อไม้ดองน้ำมะพร้าวเนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษคือใช้น้ำมะพร้าวในการดองไม่ใช้เกลือเพราะฉะนั้นโซเดียมจะต่ำมากนะคะ
ปัญหาของหน่อไม้ดองที่เราทำมาแล้วเนี่ยจะเกิดปัญหาที่เรื่องของการตลาดที่เราไม่รู้จะทำแล้วจะไปขายที่ไหน
ถ้าเราช่วยเรื่องการหาตลาดนะคะให้กับชาวบ้านกลุ่มนี้จะยังประโยชน์ให้กับชาวบ้านกลุ่มนี้มากขึ้นค่ะ รายได้จะย้อนกลับไปที่ชุมชนเพิ่มขึ้นทันทีเนื่องจากยังไม่เคยผลิตเพื่อการค้ามาก่อนเลยค่ะ เมื่อเราลองวิเคราะห์ดูแล้วนะคะเราจะพบว่าปัญหาทั้งสามของผู้ประกอบการเนี่ยนะคะล้วนแต่เป็นปัญหาในลักษณะเดียวกันก็คือปัญหาในเรื่องของการตลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านของช่องทางการจัดจำหน่ายในฐานะนักวิจัยเนี่ยเราก็ต้องมองด้วยว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะสามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับทั้งสามชุมชนได้อย่างยั่งยืนโมเดลที่เราใช้ในการแก้ปัญหาเราก็เลือกใช้โมเดลที่เรียกว่า โอ ทู โอ Model นะคะหรือว่า Online to Offline Model นั่นเองค่ะ
โอ ทู โอ Model คือโมเดลการพัฒนาช่องทางทั้งรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อสร้างช่องทางการจำหน่ายที่ครอบคลุมลูกค้าเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยช่องทางที่สร้างขึ้นมีทั้งหมด เก้า ช่องทางได้แก่ ช่องทางออนไลน์ Mobile Application iShop I มาจากคำว่า Innovation นอกจากนี้ I ยังแปลว่าตัวเราได้เช่นกัน ส่วน Shop คือร้านค้าที่อาจจะหมายถึงการซื้อสินค้าก็ได้ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Ishop ดอท Rmutt ดอท เอ ซี ดอท ที เอช Facebook Fanpage ศูนย์บริการนวัตกรรมและจำหน่ายผลิตภัณฑ์มทรธัญบุรี ไลน์ Official RMUTT Marketplace ช่องทางออฟไลน์ ร้านค้าศูนย์บริการด้านนวัตกรรมและจำหน่ายผลิตภัณฑ์มทรธัญบุรี อาคาร iWork at อาร์ ที ดี ดี Mall บางซื่อจังชั่น กรุงเทพมหานคร อีโคโทเปีย อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา และเพื่อให้การขับเคลื่อนกลไกทางการตลาด ผ่านการดำเนินงานของศูนย์บริการด้านนวัตกรรมและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ มทรธัญบุรี กระจายไปได้กว้างขึ้น และดำเนินไปได้อย่างยั่งยืน ทางทีมวิจัยได้ทดลองสร้างโมเดล ยี่สิบต่อสิบ ขึ้นมา โดยราคาสินค้าที่รับมาจากชุมชนจะถูกบวกเพิ่มร้อยละ สามสิบ และนำมาจัดสรรให้แก่นักศึกษาและบุคลากรที่รับสินค้าไปจำหน่ายร้อยละ ยี่สิบ นำเข้าศูนย์บริการด้านนวัตกรรมและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ มทรธัญบุรี เพื่อใช้ในการบริหารจัดการร้อยละสิบ จากการทดลองใช้ได้ประมาณ สาม เดือนพบว่าสามารถสร้างรายได้ให้แก่นักศึกษาเป็นจำนวนเงิน สองหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท
ค่ะ ทางบ้านหนูนะคะก็เปิดร้านขายของค่ะ และทางมหาวิทยาลัยนะคะ ก็มีโครงการให้นักศึกษานำสินค้านะคะไปขาย และก็มีเปอร์เซ็นต์ให้นักศึกษา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นกำไรของหนูเองค่ะ และพอหนูเอาไปขายก็ขายดีค่ะ มีคนสนใจมาก หนูได้เรียนการตลาดออนไลน์นะคะ หนูก็คิดว่าหนูจะเอาการตลาดออนไลน์ตรงนี้ค่ะ ไปสานต่อในการขายสินค้าค่ะ
ครับ ในส่วนของผมนะครับได้นำหน่อไม้จากทางโครงการไปประกอบอาหารครับเพราะว่าบ้านผมเป็นร้านอาหารนะครับและผมได้ส่งหน่อไม้ภายในหมู่บ้านให้ลูกค้าที่เป็นลูกค้าในร้านอาหารนะครับ ซึ่งผมได้รายได้จากทางโครงการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าของผมส่วนใหญ่ก็จะอยู่ภายในหมู่บ้านนะครับจะเป็นลูกค้าที่มาซื้ออาหารหรือจะเป็นคนรู้จักครับได้ลอง หน่อไม้ที่เรานำมาประกอบอาหารนะครับแล้วเกิดติดใจจึงเกิดซื้อกลับไปครับผม
ในส่วนของหนูนะคะ หนูก็จะนำไปขายที่วิสาหกิจชุมชนนวดแผนไทยค่ะ ซึ่งพนักงานที่นั่นนะคะเป็นผู้สูงอายุ และพวกท่านก็ชอบทานหน่อไม้ต้มมากเลยค่ะ โดยทางมหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะมีกำไรให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หนูนำไปขายครั้งละ สิบ โลก็จะได้เงินค่ารถ เก้าสิบ บาทต่อครั้งค่ะถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะ
จากการวิเคราะห์และศึกษาความเป็นไปได้ทางธุรกิจ Feasibility Study จากการเป็นคนกลางในการรับซื้อผลิตภัณฑ์จากชุมชนเพื่อนำมาจำหน่าย จากการสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อผลักดันยอดขาย จากการสร้างคอนเทนต์บนสื่อโซเชียลต่างๆหลายร้อยคอนเทนต์ จากการทดลองเพิ่มรูปแบบการดำเนินงานใหม่ๆ จากการขยายหน้าร้านให้เพิ่มมากขึ้น จากการหาตัวแทนจำหน่ายและสร้างรายได้ให้แก่นักศึกษาและบุคลากร จากการวางแผนที่จะพัฒนาไปสู่การทำธุรกิจแบบ บี ทู บี ส่งผลให้โครงการวิจัยดูดซับพื้นที่สามารถสร้างยอดขายได้ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบสอง บาท กลับคืนสู่ชุมชน หนึ่งแสนห้าหมื่นสอง พันเก้าร้อยแปดสิบหก บาท ช่วยสร้างรายได้แก่นักศึกษา สองหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท และรายได้เข้าศูนย์บริการด้านนวัตกรรมและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ มทรธัญบุรี สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท
คณะการตลาด ก็มาประกบ ศึกษาข้อมูลแล้วก็ เก็บข้อมูลเก่าๆที่ผมเคยทำขายมาในอดีตที่ผมได้จาก จากการให้ให้ความร่วมมือการช่วยเหลือของทางมหาวิทยาลัยก็คือ หนึ่งมีใบรองรับคุณสมบัติทางวิทยาศาสตร์ของถ่านว่าว่ามันดีจริงๆไม่ใช่มาโฆษณา ให้คนเชื่ออย่างเดียวแต่ว่า พิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ก็สอง ช่องทางการทางการตลาดที่มัน มันทำให้ผู้บริโภค สามารถ เข้าถึงและเข้าใจจริงๆว่าเออของเขาดีมันน่าใช้ซึ่งแต่ก่อนนี้ผมไม่ค่อยคำนึงเรื่องพวกนี้มาก ครับ ก็ก็ทำให้ทุกวันนี้ ผลิตภัณฑ์บันตันก็ก็เป็นที่น่าน่าพอใจสำหรับผม
หลังจากที่ทางมหาวิทยาลัยเข้ามานะครับ ก็ทำให้ เรามีช่องทางการขายมากขึ้นครับมีกำไรจากการขายมากขึ้นแล้วก็ทีมนักวิจัยต่างๆที่เข้ามาช่วยสนับสนุนของเราทำให้เรามี เทคโนโลยีแล้วก็ วิธีการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของเราดีขึ้นครับผม
หลังจากที่มหาลัยเข้ามานะคะมาเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มของไผ่แปลงใหญ่ของเราเนี่ยทางมหาลัยเนี่ยก็มีการรับซื้อสินค้าไปเหมือนกับว่าเป็นการสร้างจุดเด่นของเราจุดแข็งของเราเพราะว่าหนึ่งมหาลัยช่วยในการกระจายสินค้าในการสร้างเครือข่ายด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการส่งทางด้าน Facebook ทางไลน์ทางอะไรเพื่อที่จะโปรโมทในการทำหน่อไม้ดองน้ำมะพร้าวของกลุ่มนะคะให้คนได้รับทราบถึงถึงประโยชน์และถึง การแปรรูปจากหน่อไม้ดองนะคะจากเกลือมาเป็นน้ำมะพร้าวนะคะก็เลยอยากจะต้องขอบคุณทางมหาลัยที่ช่วยในการส่งเสริมของเรานะคะ
ค่ะแล้วก็มีความมั่นใจในการที่ว่าลูกค้าเขาซื้อไปแล้วเขาบอกมีความมั่นใจที่เข้าทางมหาลัยและมีงานผลงานต่างๆเข้ามานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ เชื่อว่ารอยยิ้มแบบนี้ล่ะค่ะ คือสิ่งที่นักวิจัยทุกคนต้องการ อย่างน้อยงานวิจัยเล็กๆของพวกเรา ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนได้ และดิฉันเชื่อมั่นว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จะพยายามทุกวิถีทางในการสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก และความมั่นคงของประเทศไทยของเราต่อไปค่ะ
แม้ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาจะเป็นเพียงส่วนเล็กๆในการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน แต่ถือเป็นการเริ่มต้นก้าวแรกที่สำคัญ เพราะการมองเห็นรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้ชุมชนมีความเชื่อมั่นและพร้อมที่จะก้าวไปพร้อมกับเรา และเราจะไม่หยุดอยู่เพียงแค่นี้ เราได้เตรียมวางแผนและพัฒนาเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนเพื่อสร้างความยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนามาตรฐานผลิตภัณฑ์ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆร่วมกับคณะต่างๆ เช่นคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาลัยการแพทย์แผนไทย เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคให้มากขึ้น การขยายช่องทางการจัดจำหน่าย การคัดสรรผลิตภัณฑ์นวัตกรรมชุมชน เพื่อนำไปสู่แอปพลิเคชัน iShop ให้มากขึ้น การจัดทำ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานต่างๆ เพื่อเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่าย การมุ่งเน้นส่งเสริมการส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศ พร้อมๆกับการเสริมสร้างรายได้ให้แก่นักศึกษา ตลอดจนองค์กรที่ใช้ขับเคลื่อนจะต้องอยู่ได้อย่างมั่นคงเช่นกัน